มันยังไงมันเลี้ยวซ้ายอย่างเดียวเลยอะมิก
ต้องต้องแรงหน่อยครับมันจะได้ไม่ล้มต้องต้องแรงหน่อยครับมันจะได้ไม่ล้ม
วินลบวินจับนายเฮ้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 ยเบรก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 เฮ้ยเบรกเบรกหน้าที่เบรก
พี่บอกบิดบิด
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเมื่อกี้ไม่ได้เบรกเหรอ
ไม่ได้เบรกก็มิกบอกบิดบิด
เอาลองลองใหม่ลองใหม่ ใครพูด
พี่ต่อรถเรียกขนาดเนี้ย ถ้าล้มอ่ะจองวัดเลย
เป็นไงล่ะ
พูดอะไรนะ
ถ้าขี่รถแบบเนี้ยถ้าล้มได้เนี่ย ก็ต้องจองวัดคือวัดสูงสูงๆอ่ะ เพื่อจะปรับระดับรถไงปรับระดับรถให้มันสูงต่ำเพราะจะได้ไม่ล้ม
โชว์พี่ต่อโชว์อ้าอ้าอ้าโอ้ยเร็ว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 โอ้ยเร็ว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 
ดีดีไม่เป็นไร
เป็นไรเปล่า
ไม่เป็นไร
อุ้ย
รถรถน้องเป็นไรเปล่ารถน้องอะรถน้องเป็นไรเปล่าดูรถน้อง
เอา เดี๋ยวจะรอนิดเดียว
เขาเรียกว่า ให้ทุกแก่ท่าน
เวรกรรม
ทุกนั้นถึงตัว บอกให้ไปจองโรงให้หนิงเป็นไงล่ะ
ถ้าขี่รถแบบเนี้ยถ้าล้มได้เนี่ย ก็ต้องจองวัด ไปต่อเว้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เขาทุกไม่น่านี่ของแรงนะเนี่ย
บอกแล้วอย่าลบหลู่หนิง
ครับ
ต้องมายำอย่างนี้อ่ะถึงล้มเลย
เฮ้ย
นี่เคยล้มป่ะเนี่ย หายทำรถเขาล้มอีกกู
มาเช็ดยาก่อนทำให้ทำให้ทำให้ พอรับอุ้มกลับบ้านราดแอลกอฮอล์ซะเลยสมน้ำหน้า เป็นยังไงล่ะเนี่ยรับรองฆ่าเชื้อไม่หาย ไม่เป็นอะไรแล้ว โอม เพียง เพียง เพียง
แอลกอฮอล์กระป๋องไหม
เอา
สักถาดหนึ่งนะพี่นะ
เออวันนี้ถาดหนึ่ง
เออ
ถาดหรือสองถาดหรือสอง
เหน่งเหน่งเหน่ง
ไปดูโลปะไปดูโลปะของเขาแรงลบหลู่เขาเนี่ยเป็นไงล่ะ
สาธุ
เจ้าของรถเรียกประกันไหมคะ
หัวเราะอยู่เมื่อกี้
อันนี้ผู้กำกับนะ โอ้โอ้พี่มีขำน้ำตาไหล เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้เราใส่เสื้อมีกันเรามีอะไรกันคะพี่หนิง
เราต้องไปอวยพรวันเกิดน้อง Happy birthday to you
อวยพรนะครับอวยพรนะครับขอให้ละครบ่วงวิมาลานะครับเรตติ้งสูงๆดังๆกันทุกคนเลยนะครับผม
ค่ะ
พี่หนิงพี่หนิงอวยพรหน่อยค่ะ พี่หนิงอวยพรหน่อยค่ะ
โอ้ยพี่หนิงอวยพรทุกอย่างแล้ว นี่คือคนดีของพี่น้องจะดังขึ้นไปอีกเยอะๆสาธุอ่ะมาพี่ถือให้อ่ะไปทำการแสดงอ่ะรับไปหน่อยนะ โอเค ขอบคุณครับ
อุ๊ยน่ากินมากเลยอ่ะ
ฮะ
น่ากิน